สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ ตอนนี้ก็น้องแป้งจะมา vlog ให้ทุกคนได้รับชมกันสถานที่โคกหนองนาของเรานะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องแป้งก็ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 2-3 วันได้นะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยจะสบายนะคะ แล้วก็คือหลังจากที่เดินทางมาแล้วก็ทำธุระอะไรหลายๆ อย่างเนาะ ก็เลยพักผ่อนไปประมาณสักวันสองวันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมา vlog ให้ทุกคนนะคะ และวันนี้เนี่ยน้องแป้งก็มาส่งกับข้าวคุณพ่อนะคะ และพอมานี่คือเซอร์ไพรส์เลยนะคะ คือตอนแรกๆ เนี่ยในใจน้องแป้งเนี่ยก็คิดไว้ว่าคุณพ่อเนี่ยจะมาทำซุ้มแค่เหมือนแบบว่าเป็นที่ relax พักผ่อนแบบชิลๆ อย่างเงี้ยค่ะ แค่แบบเหมือนเป็นมีซุ้มธรรมดาก็โอเคแล้วอย่างเงี้ย แต่ที่ไหนได้พอมาถึงเนี่ยเสาไม้เนี่ยคืออย่างกับบ้านเลยนะคะ คือมันใหญ่มาก ก็สำหรับน้องแป้งเนี่ยก็คือใหญ่มากๆ แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสาไม้บ้านนะคะ และตอนนี้เนี่ยก่อนหน้าน้องแป้งจะเดินทางเนี่ยเนาะ น้องแป้งก็ได้มาปลูกกระเทียมกับคุณนายของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณพ่อก็กลัวว่าวัวหรือว่าควายจะเข้าสวนไปกินอะไรผักพืชผักของเราอะค่ะ ก็เลยต้องทำรั้วอันนี้ไว้ด้วยนะคะ นี่เห็นปะ นี่รั้วไม้ไผ่นะคะ ก็น้องแป้งก็มีคลิปสั้นๆ ลงไว้ทางเพจเชียงตุง The Series อยู่แล้วนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเราไปดูกันเลยว่าสถานที่ที่คุณพ่อทำเนี่ย มันจะเป็นจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เสาไม้เนี่ยคือแบบใหญ่มากๆ ในใจก็คิดว่ามันจะเป็นแบบเหมือนเล็กๆ แค่มีประมาณสี่เสาหกเสา แล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบ แค่แบบเวลาเรามาแล้วเราก็มาพักผ่อนอยู่ใต้ร่มได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่ไหนได้ดู อย่างกับเป็นบ้าน บ้านคือจำได้ว่าสมัยก่อนที่บ้านน้องแป้งอยู่ก็จะเป็นไม้แบบนี้เลยนะคะ คือแบบโอ๊ย ทำให้คิดถึงสมัยตอนนั้นมากๆ <laughs> โอ้ คือคุณพ่อก็ไปซื้อไม้เก่าเหมือนแบบ คือเราซื้อไว้ตั้งแต่ปี 2-3 ปีได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นไม้ที่มันเป็นยุ้งข้าวอะค่ะ ที่เขาขายเนาะ เราก็ซื้อเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เราได้ราคาถูกหรือว่าอะไรแบบเนี้ย เราก็ซื้อเก็บไว้ พอเราต้องการเราก็เอามาใช้ให้มันมีประโยชน์ต่ออย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามันเป็นของเก่าเนี่ย มันก็จะทนทานและก็แข็งแรงมากๆ นะคะ อ่ะ มา เสาไม้นี่คือแบบใส่หินด้วยนะ ก้อนหิน ก้อนหิน โอ้ ดู คือตอนนี้เนี่ยก็พร้อมกับทีมงานคุณลุงเขานะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนกินข้าวนะคะ ส่วนเราก็คือมาส่งกับข้าว <laughs> เสียงก็จะไม่มีละ มา เดี๋ยวน้องไปให้ดู เดี๋ยวบล็อกให้ก่อน คุณพ่อเนี่ยก็จะแต่งเป็นแบบนี้นะคะ นี่ แรกๆ เนี่ยก็จะเอาอิฐกับปูนซีเมนต์ใส่ก่อน แล้วก็เอาก้อนหินเนี่ยเอามาใส่ ก้อนหินจริงใช่ไหม <laughs> ก้อนหินจริง ก้อนหิน <laughs> แล้วก็ใส่ไม้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคคนโบราณเนาะ นี่แล้วก็จะเป็นมีประมาณหลายเสาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอ้ย ไม่ใช่ สอง สี่ หก แปด 10 โอ้โห 10 เสาเลยอะ ป้าโธ่ คือแบบทำเป็นสองชั้นเลย อุ้ย ทำเป็นสองชั้นเลยอะ แรกๆ น้องแป้งก็คิดว่าคือแบบแค่แบบเป็นชั้นเดียว แล้วก็เราแบบเหมือนอยู่ชิวๆ อย่างเงี้ยเนาะ ที่ไหนได้ ก็ดีแล้วแหละ คือแบบถ้ามันแบบน้ำมาเยอะหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ไปอยู่ข้างบนก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ นี่ น้องแป้งจะขึ้นยังไงคะเนี่ย เดี๋ยวไปอัปเดตหนองน้ำก่อน เอ้ย ไปดูอันนี้ก่อน โอ้โห มีพะยาวเนี่ย กระเทียมของเราเริ่มยาวแล้วนะคะ นี่ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยขี้วัว <laughs> เอาน้ำแบบนี้มาใส่นะ อันนี้คือแบบสวนโคกหนองนานะจ๊ะ โอ้โห เริ่มยาวแล้ว เห็นไหมล่ะ นี่คุณพ่อก็จะต่อน้ำมาแบบนี้นะคะ ใส่ท่อมา นี่กระเทียมของเรา คือเราเนี่ยใส่ ไม่ได้ใช้ปุ๋ย ไม่ได้ใช้ยาอะไร คือแบบปุ๋ยธรรมชาติอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ก็เป็นขี้วัวนะคะ แล้วก็ดูแลรดน้ำสม่ำเสมอไปทุกครั้งนะคะ